เคยอยู่แก๊งไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยอยู่เลวิสมาก่อนครับ
แบบ เคยเล่น อ๋อ Revish
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไม่รู้ว่าไปสมัคร แก๊งไหนหรือเปล่าไง
บอลเล่นโลปีช่วงนี้มันหายไปไหนอะ
มันก็ฟาร์มมั้ง
ช่วงนี้ตังกวยเขารันจัดเลยนะบอลรู้ปะเนี่ย รันสาว
<laughs>
ไปจีบใครก็ไม่รู้ ไปไหนวะ
ขอแค่เขารันอ่ะขอแค่เขารันแก๊งอ่ะ นานจังวะ ไกลเกินไปไหนไอ้เหี้ย
ขับรถโล
ค่ารอนาทีละล้าน ในการเข้าแก๊ง
ทีละล้าน ไปวี เด็กจะแล้วอ่ะเด็กอ่ะเด็กอ่ะ เด็กเรียกร้องหาหัวแดงอ่ะ <laughs> สุดท้ายก็ดูคนที่อยู่ตลอดแหละไม่ได้ไอ้นี้หรอก
ขับให้โลมา ดี หรือลุงวะ ไม่น่าใช่
เดี๋ยวที่ฟาร์มด้วยฟาร์มอยู่ด้วยเยส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้คือที่เซต้าที่ติดต่อเซต้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อืม อายุเท่าไหร่ครับ
20ครับ
20 IC ใช่ไหม
IC ทั้ง IC ทั้ง OC เลยครับ
อ๋อโอเคครับ อาวุธอะไรครับมีอาวุธอะไร
มีตอนนี้มีมีดครับมีดกับ
มีด
ไม้บวกสามครับ
คือกำลังจะขึ้นไม้ถูกไหม
ใช่ครับ
รถแรงมีไหมครับรถแรง
ผมเล่นมา รถแรง <laughs> ไม่มีครับ ผมเอาผมตอนแรกผมมี C8 ผมขายไปดันไม้ก่อนครับตอนแรก
เคยอยู่แก๊งไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยอยู่เลวิสมาก่อนครับ
แบบ เคยเล่น อ๋อ Revish แก๊ง ไอ้ที่เซต้าบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเลยที่มันติ
ใช่ครับ
อ๋อ ประสบการณ์มีไหมครับประสบการณ์คิดว่าตัวเองมีไหม
ประสบการณ์มีอยู่ครับ พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่ใช่ไหมครับ อืม อันนี้ถามข้างนอกนะถามข้างนอกเนาะ คือ
ได้ครับ
ว่างเล่นช่วงตอนไหนครับ แบบติดงานติดเรียนหรือเปล่า
เออ ผมว่างเล่นประมาณ4 โมงครับถึง ตี 2ครับตี 2ตี 3
อืม
ทุกวันทุกวันเลยหรือว่าหรือพอจันทร์ถึงศุกร์อะครับ
ทุกวันเลยครับจันทร์ถึงศุกร์เอ้ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมลากยาวได้ครับ
อืม
ถ้าสมมติถ้าไม่รีนี่เราลากยาวได้ไหมถ้าวันปกติอะไรเงี้ย
ได้ครับได้ครับ ลากได้จนเช้าเลยครับถ้าแบบมีรี ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาผมว่าน่าจะถึงประมาณสักตี 4ครับ
อ่าได้อยู่ครับได้อยู่
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะ
ชื่อตังครับ
ตังโอเค ถนัดอาวุธอะไรครับ
ไม่ครับ
คิดว่าแบบว่าไม้เนี่ยคือตัวเองอยู่ในระดับไหนอะไม้เนี่ย เต็ม10มั่นใจความมั่นใจอะ
แปดครับแปดเจ็ดครับผมทำเป็นเกือบทุกอย่างครับ
8 อืม
พอเล่นได้ครับ
สิงเป็นไหมสิงเป็นไหม
อะไรอะไรนะครับ
วูสิงวูสิงเป็นไหม
คือสิ่งที่ไม่รู้จักครับ แต่พอทำแบบพวกแบบที่เขาแบบในพวก YouTube ก็ได้หมดครับ
อ๋อพื้นฐาน พื้นฐาน
ใช่ครับพื้นฐานได้หมด
คือมาดู YouTube มาแหละไม้ใช่ไหมครับ
พวกแบบของ TikTok อะไรพวกนั้น ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค
แล้วก็เล่นเล่นผมเล่นมาแต่ไม้ครับมีดไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้จับแต่ก็พอบูทเป็นอะไรพวกนี้เป็นครับ
อ๋อ คอไฟได้ไหมคอไฟ
ได้ครับ
พูดไหมปกติคืออย่างตังนี่คือเป็นคนพูดบ่อยไหม แบบพูดเยอะไหมอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยอ่ะ แบบอยู่คนสนิทแล้วกันอ่ะ
พูดพูดเยอะพูดเยอะ
อ๋อพูดใช่ไหมครับ
พูดเยอะพูดเยอะพูดแบบ ไม่ได้เงียบครับ
คอไฟได้ไหมแบบคอไฟอ่ะ
ถ้าสนิทก็พูดเยอะเลย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อืม น่าสนใจอยู่คนนี้
ส่วนใหญ่ผมจะคอด้วยแล้วก็น่าจะ <laughs> บัฟไปด้วยครับถ้าเล่น
อ๋อตัวบัฟเลย
บัฟด้วยตัวบัฟตัวบัฟ
อ๋อ น่าสนใจครับน่าสนใจ
ใช่ครับ
แล้วมีขอเข้าแก๊งไหนหรือเปล่า
เคยไปคุยกับ มังกรแดงแล้วก็ยูซี่ครับแต่ไม่ได้แบบผมไม่ได้แบบอันนี้มาครับไม่ได้แบบเดินเรื่องอะไรเยอะมากครับ แค่ไปคุยคุยไว้เฉยครับ ตอนนั้น ไม่มีแก๊งไหนนี่ครับ
อาใจอยู่ KS ไหมอะใจอยากเข้า KS ไหมอะถามตรงๆอะ
ตอนแรกที่ผมเข้ามาเมืองเนี้ยตอนแรกผมอะไม่รู้จัก KS ด้วยตอนแรกอะแต่ผมก็แบบ
อ่าครับ
ไปตามดูที่เหมือนแบบ story พวกเนี้ยครับไปแทง
อ่าอ่า
KS ตอนเทีย
แล้วผมก็เสีย
ตอนที่คุณเล่นกับเทียไฟล์แรกอะผมก็แทง KS ไปไฟล์แรก
โอเคโอเคอ่ะอันนั้นไม่ต้องพูดถึงก็ได้อันนั้นอะ
อ๋อแล้วก็ผมก็ไปตามดูที่แบบธนาคารตรงทะเลทรายครับผมก็เห็นชนะบ่อยอยู่ แล้วก็เลยแบบ
อ๋อ
ใจจริงผมอยากเข้าสองแกงครับมี KS ครับแล้วก็ XD แต่ XD ผมน่าจะไว้ก่อนครับ
นี่สมมติถ้าอนาคตเราเข้า KS เงี้ยเราจะสมมติถ้า XD เขาว่างเราจะออกไหม
เออว่าจะถามอยู่
ไม่น่านะครับ เพราะว่าน่าจะผมน่าจะปักหลักที่แก๊งใดแก๊งหนึ่งครับไม่ได้ ไปไปมา
เอาแล้วผมถามอันนี้ถามได้ไหมว่าแบบว่าออกจาก ไออะไรนะไอเลวิสเพราะอะไร
เลบิท
อ๋อตอนนั้นที่ออกตอนที่แบบเขาเข้ามา ลงที่มันติใช่ไหมครับสัก3 เดือนใช่ไหมแล้วก็ผมก็ เหมือนแบบผมติดสอบมหาลัยครับ แล้วก็เลยไม่ว่างเล่นครับเลยออกแก๊งมาพี่ตีก็เลยสั่งให้ออกแก๊งก่อนครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นครับแล้วก็แล้วก็
รีเวนเจอร์คือใครวะ
เหมือนแบบแก๊งเขาก็แบบไปกันเยอะแล้วครับไปแบบได้มีดแล้วผมก็ตามไม่ทันก็เลยไม่ได้เข้าไปเล่นกับพวกพี่ครับ
อ๋อ
แล้วที่นู่นมันโจรเยอะด้วยครับแล้วก็แบบ ทำอะไรมันยากครับ เดี๋ยว
แล้วคุณมองอันนี้อยากถามว่าคุณแบบว่ามองตอนสมัครเข้าแก๊งเหมือนอันนี้ไหมเหมือนแบบว่า เหมือนที่คุณเคยไปสมัครไหม KS เนี่ย แบบอยากจริงจังไหมอยากเข้าจริงจังไหมหรือว่าส่งใบแบบลองยื่นเฉย
บอก อ๋ออ๋อถ้า KS ผมจริงจังครับแต่ว่าแก๊งอื่นผม <laughs> ผมเรียกตอนแรกผมแบบ เรียกยังไงดีอะ
ๆลองดูใช่ไหมลองดูใช่ไหม
แบบผมมองแบบ แต่จริงๆผมก็อยากเข้า KS แล้วเห็นว่า KS อะมีอะไรนะ ได้มีคนจากเรียวเซนมาด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อันนี้ใช่ใช่ไหมใช่ใช่นั่นแหละ
นี่เด็กเดินครับเด็กเดินเด็กฟาร์มเรียวเซนส่วนมาก
ก็เลยอยากมาลองเล่นดูอยากมาลองเล่นกับเคสอยู่ก็แบบเห็นแบบในเคสมีแบบ เป็นกันเองครับดูแบบเป็นครอบครัวดีผมดูในอันนี้พูดข้างนอกได้ใช่ไหมครับ
อ่าพูดเลยพูดเลยครับผมถามคุณว่าพูดเลยชิว
ผมดูของไลฟ์อะไรนะคุณโฟกหรือเปล่าใช่ไหมครับโฟกลาวิทอะไรครับ
ๆพวกลาวิพวกลาวิลาวิ
คนนั้นครับ ใช่ใช่ครับคนนั้นครับ
คนนั้นเขาดังจริงคนนั้นเขาดังจริง
ดังจริงเหี้ย
ใช่ใช่คนนั้นครับก็แบบเห็นเห็นพอเห็นข้างในของเคสครับก็ดูแบบ
อ่าครับครับ
เหมือนครอบครัวดีครับ
ใช่อันนี้ต้องบอกก่อนคือที่ผมถามเยอะไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมมอง คุณว่าคือแบบ มันอารมณ์แบบว่าไม่ใช่ว่าเพื่อนร่วมเล่นเกมอ่ะมันแต่มันแบบว่าคนที่จะรับเข้าครอบครัวเดียวกันอ่ะเข้าใจ feel ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับเข้าใจครับ
แบบครอบครัวคนเล่นเกมมันต่างกันนะเออแบบคนเล่นเกมแบบมันก็ จบไปอะไรเงี้ยแต่ครอบครัวอย่างน้อย คุณเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยมันก็ สานสัมพันธ์อยู่ด้วยกันมันก็สนิทกันอะไรเงี้ยเดี๋ยว หลายๆอย่างอ่ะ ใช่
ครับ
ใช่เลยผมเลยถามเยอะหน่อย ใช่ไม่ได้แบบว่าอยากรู้หรือว่าอะไรเยอะ
ครับ
แอบชอบชอบชอบ
ก็ อะไรนะพี่
อะไรนะครับ
ส stream หรือเปล่าครับ stream หรือเปล่า
ไม่ได้ stream ครับ
แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งเข้า KS แล้วแบบ stream นี่ได้ไหมครับแบบ ได้ไหม
ได้ครับแต่ น่าต้องลองดูว่าผมไม่เคย stream เลยครับ
อืมอืม
ไอ้ถ่ายไม่ได้เลยคอมแรงไหม
แรงได้พอได้ครับกลางๆครับ
การ์ดจออะไรอะการ์ดจอ
พอ stream ได้อยู่ครับ
จออะไรกันจออะไร
ถามยันคอมแล้วทีนี้
3060ครับโอเค
โอเค
ไม่ได้
โอ้
ได้ครับ
อยู่
แรงแรง
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ถ้าสมมติว่าตอนตีที่นู่น40คนกับ40มันไม่กระตุกว่าจะฮิวแล้วที่เนี่ยเอาจริงอะ ก็น่าสนใจอยู่น่าสนใจอยู่ตังน่าสนใจอยู่
ครับ
ลองอาวุธไหมลองไปเล่นอาวุธไหม
เนี่ย training
เทรนนิ่งตอนนี้แหละครับ
ที่เนี่ย
ไปไหมเดี๋ยวไปกับผมก็ได้
ในเมืองเนี่ย
ได้ครับ
ขึ้นรถไปกับผมก็ได้เอารถจอดไว้นี่ก็ได้
ได้ได้ครับได้
เอารถไปฝากไว้นั่นก็ได้ฝากไว้ที่ตกปลาแล้วไปกับผมก็ได้
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมเอาให้ผมเอารถไปฝากอยู่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเรา ตึงเอาไม้ตัวตึงเรามาเลยถุงลาวิ
อ่า
สภาพ
เองโทรเลย เดี๋ยวไปเจอที่ตกปลาเลยครับ น่าสนใจนะผมว่า
ไม้ตัวตึงเราอะถุงลาวิมาดวลกับเขาหน่อย
น่าสนใจน่าสนใจอยู่ คนนี้นะน่าสนใจ โทรเลยโทรเลยพี่เอกโทรเลย มีอีกเดี๋ยวเรา
ไอ้ถุงนะ
ค่อยๆไป
เอาลุงไหมลุงไหมลุงโฟกก็ได้อยู่นะ
เอามาดีเอามาดีเอามาดี
เออลุงแล้ว
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.